เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะผมจะมาทำกิจกรรมถึง3กิจกรรมนะครับผมในการเอา skin เนาะโดยกิจกรรมแรกนะครับผมเป็นกิจกรรมฟรีนะครับผมมันที่สำหรับสายฟรีนะครับผมซึ่ง skin แรกที่เราจะเอานั่นก็คือ นี่ skin ของเอมิลี่นะครับผมซึ่งเป็น skin ฟรีเนาะถ้าใครอยากได้ก็แค่ทำภารกิจ ให้ได้ไอ้ที่เป็นเหมือนเหรียญคุปปี้หรือจิ๊กซอว์เนี่ยให้ครบเนาะประมาณ30 ชิ้นหรือ 35 ชิ้นเนี่ยแหละ ก็จะสามารถได้ skin ของเอมิลี่แล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมทำการรับนะครับผม รับเลย เราจะได้ตาอัญเชิญ skin มานะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราไปเปิดกันพอเราได้มาปั๊บเราจะได้เป็นตาอัญเชิญ skin มานะครับผมซึ่งปรากฏปั๊บก็จะมีเอมิลี่ไฮยาเตะ ไอริ ฟิซซี่และเอเลนดอร์นะครับผมซึ่งผมมีทั้งหมด4ตัวแล้วเนาะซึ่งผมขาดอยู่แค่ skin เดียวคือเอมิลี่ผมจะเอาเอมิลี่เนาะ ไป
Meet your maker.
นี่ได้มาแล้วครับ skin ของเอมิลี่นะครับผม นี่ได้มาแล้วเอมิลี่ ไปเดี๋ยวเราจะมาดูอีก2กิจกรรมนะครับผมซึ่ง เป็นกิจกรรมที่มันเพิ่งมาประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาเนาะ นี่ผมคือพยายามหาหน้าตัวหน้าปกมาแล้วแต่มันหาไม่เจอเนาะงั้นก็กดตามหานี่เลยแล้วกันนี่ก็จะเป็นอันนี้เนาะนี่ตาอัญเชิญ skin พิเศษซึ่งอันนี้ตั้งแต่2กิจกรรมนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นกิจกรรมแบบเสียคูปองแล้วครับผมซึ่งอันนี้นะครับจะเป็น skin ที่ เราจะเปิดเพื่อเลือกรับ1 skin เนาะอันนี้อาจจะแบบสามารถเลือกได้เนาะว่าจะ skin อะไรเนาะ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด5ตัวเนาะมีลิเลียน่ายอน โมเลนไม่ใช่โมเลนไอโอมาคิวเลนแล้วก็แม็ก ซึ่งผมบอกเลยก่อนว่าผมกำลังจะบอกว่าพวกแบบลิเลียน่ายอน หรือพวกแบบคิวเลนเนี้ย มันมีในวอลเลอร์พาร์เนาะในสมัยก่อนซึ่งจะราคาที่ประมาณ2ประมาณ299คูปองก็ถูกสุดแต่ถ้าเป็นของแม็กเมื่อก่อนเคยมาเป็นแบบ เป็นไอ้ลูกแก้วสีฟ้าเนาะซึ่งมันก็ถามว่าสวยไหมก็สวยนะแต่ว่ามันก็แบบรอจนกว่ามันมีกิจกรรมแบบลูกแก้วสีฟ้าน่าจะคุ้มกว่านะสำหรับ skin แม็ก แต่ผมที่ซื้อมาในรอบนี้ก็เพื่อผมจะเอา skin นี้นี่ skin โอมาซานต้านะครับผมซึ่งผมทำการซื้อเนาะ ไปเราจะมาเปิดตัวนี้กันดีกว่าไปกันเลย
I live to fight!
นี่ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมของการสุ่ม skin ของคิวเลนนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้มาหาคิวเลนนะครับผมจะมาหาอันนี้ครับผมพิเศษเพียง349คูปองเลือก1 skin ฮีโร่ meta ก็คือซูก้ากับทูเลนเนาะเดี๋ยวเรามาดูในกิจกรรมดีกว่า นี่คือหน้าตาของกิจกรรมคิวเลนนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เอา skin คิวเลนมันเนาะมันแพงก็ถ้าเกิดว่ามีคนได้ไหมก็ได้นะแต่ประมาณ 2,000 แบบว่าถูกๆก็คือ 2,000 เนาะแต่ถ้าเกิดแพงก็เกือบเหมาก็ประมาณ 3,000 คูปองประมาณนั้นเนาะแต่ที่ผมต้องการนี่ผมต้องการนี่ เนี่ยตาอัญเชิญ skin เนี่ยอันขวาล่างที่เป็น10ช่องเห็นปะ คือผมต้องการ skin ซูก้าเนาะซึ่งผมยังไม่มีผมจะทำการซื้อเนาะ ไปสุ่ม10ช่องไปเลย มาคุณได้แค่นี้แหละ ไป74โอ้โหเพชรทั้งนั้น ชึบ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  เปิดแค่นี้275คูปองแล้วสภาพแล้วกัน เฮ้ยจะได้เหรียญขั้นบัตเตอร์ฟลายนะเนี่ยถือว่าโอเคอยู่สำหรับ300กว่าคูปอง ก็พอจะพอแค่นี้เนาะอันนี้คืออะไรนี่อ๋ออัญเชิญและโปรไฟล์ตัวนี้ นี่ก็คือสิ่งที่ผมต้องการนะครับผม ตาอัญเชิญ skin เนาะ ฮีโร่ meta เลือกได้1ตัวเนาะ ก็ผมจะเอาแค่นี้นะสำหรับกิจกรรมนี้แต่ถ้าอยากให้ผมสุ่มอยากให้สุ่มก็ช่วยกดไลค์ให้ถึงอย่างน้อย10ไลค์ก็เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมจะทำการสุ่มเนาะ ถ้าเกิดว่าถึง10ไลค์เนาะ ผมก็จะทำการสุ่มให้ดูเนาะก็ถ้าอยากให้เห็นอยากเห็นผมสุ่ม skin นี้ก็ช่วยกดไลค์ให้ถึง10ไลค์เนี่ยนะครับผมจะขอบคุณมากนะครับผมก็เดี๋ยวผมไปรับของก่อนเนาะ รับทั้งหมด นี่ ได้มาแล้วเนาะได้หินเรื่องขั้นบัตเตอร์ฟลายถึง12เหรียญเลยเนาะ แล้วก็มีรูปโปรไฟล์ มีไอ้กล่องอัญเชิญมีเพชรแล้วก็ตาอัญเชิญ skin ที่ผมเล็งอยู่เนาะ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมต้องการอยู่เนาะเป็น skin ของซูก้าเนาะซึ่งผมต้องการเพราะว่าผมยังไม่มีไงเป็นของระดับโชกุนเนาะ ถ้าใครเคยเห็นแบบคนอื่นรีวิวเนาะพวกโชกุน skin นี้เนี่ยมันจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ700กว่าคูปองบางทีก็พันกว่าคูปองเลยเนาะเพราะว่ามันอยู่ใน ร้านค้าพเนจรเนาะซึ่งมาขายแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วเนาะผมก็ทำการเลือกมาเลยนะครับผมไปเลย
แสดงความเมตตาโต้ตอบความผิดด้วยความยุติธรรม
นี่ได้มาแล้วครับซูก้าโชกุนนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวในแต่ละตัวให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะ ความจริงเอมิลี่เนี่ย มันก็คือเป็นแค่แบบ skin ธรรมดาเนาะเป็น limited เขียวเนาะส่วนมากพวก limited เขียวเนี่ยมักจะไม่มี skill แบบอะไรวิบวับสักเท่าไหร่เนาะก็เลยแบบอาจจะให้ดูแค่นี้พอนะเพราะว่ามันไม่ได้มีแบบ skill อะไรพิเศษอะไรเนาะก็อาจจะเลื่อนไปเนาะแค่มาให้ดูอย่างนี้เฉย ต่อไปนะเป็น skin ที่เรียกได้ว่ามีเอฟเฟกต์นะรอบนี้ นี่ skin นี้ นี่ skin ของโอมาเนาะ เอาละครับเราก็มาอยู่กับ skin ของโอมาคริสต์มาสนะครับผมซึ่งอันนี้คือตีธรรมดาก่อนเนาะ ปึ๊บ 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 โอเคต่อไปมาเริ่มที่ skill หนึ่งนะครับผม อุ๊ยมีน้ำแข็งด้วยเนี่ย ต่อไป skill สองเนาะ พึบ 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 ต่อไป ultimate เนาะ ก็มันเป็น skin พวกแบบตระกูลคริสต์มาสเนาะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการ รีวิว skin ของโอมาเนาะ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับตัวที่เรียกว่าเป็นตัว meta สำหรับตอนนี้ครับผมซูก้า
แสดงความเมตตาโต้ตอบความผิดด้วยความยุติธรรม
นี่ skin นี้ อย่างนี้หล่อเท่เดี๋ยวเราไปดูใน การรีวิวกันดีกว่าครับผมเอาละครับเราก็มาอยู่กับ skin ของซูก้าโชกุนนะครับผมซึ่งผมจะเริ่มการตีธรรมดาก่อนนะ
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
ต่อไปเราจะที่ skill หนึ่งก่อนเนาะ ก็สวยเหมือนกันนะ skin นี้
ถอยไป
ต่อไป skill สองเนาะ
ลอยไปเลย
ต่อไปเรามาดูที่ skin ultimate นะครับผม
พลังแผ่นดินล้มลงไปซะ
เหมือนมีแบบวงล้อโชกุนอะไรอย่างเงี้ยเลย ผมว่าคุ้มสุดแล้วล่ะ skin นี้ ก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวของ skin ซูก้าเนาะ ก็เป็นไงกันบ้างสำหรับการรีวิว skin และการรีวิวกิจกรรมที่ ได้รับ skin เนาะซึ่งก็จะมีทั้งแบบฟรีและแบบเสียตังค์เนาะซึ่งแบบเสียตังค์เนี่ยก็จะมี skin ที่แบบสวยกว่าอะไรนี้เนาะก็แล้วแต่คนชอบเลยครับผมแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดอยากให้สุ่ม skin คิวเลนเนาะก็ช่วยกด like คลิปนี้ให้ถึง10ไลค์นะครับผมก็อาจจะมาสุ่มให้ดูนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด like กด share กด subscribe เพื่อกำลังใจให้คนทำคลิปนี้นะครับผม เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม